ข้าไม่ได้ทำเจ้า เจ้ากินอะไรมาหรือยัง เจ้าไม่ต้องกลัวข้า
อย่าทำข้าอย่าทำข้าเลย
ข้าไม่เคยโกรธเจ้าเลยพี่
คนที่เจ้า
องครักษ์เอกเขาไหว้เราอะ
ไม่รังเกียจข้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่ากับพี่วันนี้แสงเดือนก็มาที่น้ำตกนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยเราไปถ่าย ไปหาองครักษ์มาแล้วเกิด น้ำป่านะคะ มาแบบกระทันหันต้องรีบออกจากที่นั่นด่วนเลยนะคะ ซึ่งทีแรกก็ไม่ได้สังเกตหรือก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ดูนะ พออยู่ไป นั่งไปสักพักหนึ่ง เกิดน้ำป่าลงมาแบบโหน้ำสีขุ่นมากๆแล้วก็น้ำแรงขึ้นนะแล้วก็ดีที่แบบออกมาได้นะคะพี่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย องครักษ์เอกเป็นไงบ้างแต่วันนี้เนี่ยถ้าหนูได้เจอเขานะคะหนูก็เอาของกินมาให้เขานะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยหิวมากไม่เป็นไรนะเพราะว่า เขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยแต่เหมือนเขาหลอนไปแล้วพี่เหมือนเขาไม่ได้รู้สึกแบบ จิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะเหมือนเขาเจออะไรมาเยอะอะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบ สติแตกสติหลุดไปแล้วอะแต่เราก็เข้าใจเขานะพี่เราก็ระมัดระวังตัวอยู่พอสมควรนะก็ถ้าวันนี้เจอเขาก็จะเอาของกินมาให้เขานะคะด้วยความที่เป็น เพื่อนร่วมโลก นะคะแบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะเขาก็เคยช่วยเหลือเรานะ ไม่เป็นไรวันนี้เราก็ถ้าเจอเขาเราก็จะเอาของกินมาให้เขาเพราะเราเผื่อมา อยู่ในกระเป๋าแล้ว ก็ตอนนี้ก็น้ำขึ้นสูงมากพี่เห็นไหมก่อนหน้านี้คือน้ำไม่ได้สูงขนาดนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันเผื่อเจอองครักษ์นะคะก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการนำคลิปนี้นะคะไปกันเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ รู้สึกเหมือนได้ยิน เสียง ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครเสียงมัน คิดว่าเราจะเดินไปได้ไหมเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะไม่รู้ว่าข้ามไปได้หรือเปล่า ข้ามมาได้แล้ว นี่ คือน้ำขุ่นอะมองไม่เห็นแล้วว่าตรงไหนเป็นร่องตรงไหนเป็นหินนะเราก็ต้องเดินแบบ ระมัดระวังสุดๆ เห็นเขาว่าช่วงนี้เห็ดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นจริงไหม เพราะว่าทุกวันนี้เดินก็เจอแต่เห็ดเมานะคะพี่ๆ เผื่อเจอเห็ดนะคะ หาเห็ดไปในตัว เผื่อเราเจอเห็ด ให้ดูว่านี่มันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ นี่มันคืออะไร เป็นพืชชนิดไหนนี่ ไม่เคยเห็นเลย มีเยอะมากเลยนะพี่ๆตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ากินได้ไหม แต่หนูไม่เคยกินนะ นี่มาเจอเห็ดนะคะ แต่ได้เป็นเห็ดเมา มีร่องรอยของการมาเก็บหน่อไม้เยอะมาก น้ำขึ้นสูงมาก ต้องระวังน้ำป่าด้วยนะ เกือบจะไม่รอดจากน้ำป่านะคะ แมลงเยอะจัง ว้าว น้ำเยอะมาก ดูนะคะ เราจะเดินไปได้ยังไงเนี่ย น้ำแบบ ว้าวว้าว อืม เจอแล้ว เผื่อเจอเห็ดนะแถวนี้ โหน้ำเยอะมาก ก่อนหน้านี้มามันยังไม่เยอะขนาดนี้นะ ดู น่ากลัวมาก โอ้ น่ากลัวขนาด จากที่ก่อนหน้านี้น้ำน้อยนะ พอมาเจอวันนี้ เราไม่อยากคิดจะเดินไปข้างบนละข้างบนเนี่ยมันน่าจะน่ากลัวกว่านี้ ดูสิ บรรยากาศดีมากๆเลยพี่ๆเห็นไหม น้ำเยอะ ปกติมาน้ำน้อยนะวันนี้มาเจอน้ำเยอะ โอ้ น้ำแรงมาก เอ้ย นี่ แดดจ้าเลยนะคะ อยู่ใกล้ลำธารก็เสียงจะดังนิดหน่อยเนาะ สวยมาก โอ้ เดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่านะคะพี่ เดินไปฝั่งนู้นนะคะ เผื่อเจอองครักษ์เอกแล้วเราจะได้เอาของให้เขากิน สงสารเขามาก เหมือนเขาหิวมาก ถ้าเราอยู่ใกล้น้ำเนี่ยมันจะเสียงนะคะ เราก็ต้องเดินออกมาข้างนอกให้ ห่างจากน้ำนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้น้ำเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เผื่อเจอเห็ด ดูไปเดินไปดูเห็ดไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ที่เดี๋ยวเราเดิน ไปข้างหน้ากันต่อไม่รู้ว่า จะเจอองครักษ์เอกไหม ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนนะ ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนแล้ว เสียงน้ำตกดังมาก เงียบจัง หรือว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ เฮ้ยเจอเห็ด คาดว่าน่าจะเป็นเห็ดเมานะคะ เห็ดโคนไม่ค่อยเจอ ดวงมันถูกโฉลกกับเห็ดเมา พอเรากินเห็ดเมาปุ๊บเราก็จะเมานะ โหหน่อไม้ขึ้นดงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย องครักษ์เอกเหรอ เฮ้ย เจ้าเดินมาจากทางไหน
มาจากทาง
ฝั่งนู้น
อย่าทำข้าอย่าทำข้า
นี่ เขาไม่ได้ทำเจ้า
อย่าทำข้า
เจ้ากินอะไรมาหรือยังเขาไม่ได้ทำอะไร เจ้าอย่าไม่ต้องกลัวนะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินอะไรเลย
ยังไม่ได้กินหรอ เจ้าไม่ต้องกลัวข้าเจ้าไม่ต้องกลัวข้า
อย่าทำข้า อย่าทำข้าอย่าทำข้า
เขาไม่ได้ทำอะไรเขามีของมาให้เจ้ากิน
มีอะไรมีอะไรให้กันกิน
เจ้าหิวไหม เจ้าไปนอนที่ไหน
ที่ป่า
ป่าตรงไหน
ฝั่งนี้ข้านอนอยู่ใต้หิน
แล้วเจ้าอยู่กับใคร
ข้าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอ
ข้าคิดถึงพ่อกับแม่ข้า
คิดถึงพ่อกับแม่แล้วทำไมไม่กลับเมืองลับแลล่ะ
ข้ากลับไปไม่ได้ทุกคนไม่ชอบข้าแล้ว
เจ้ากลับไปไม่ได้ ไม่มีใครชอบเจ้าแล้วงั้นเจ้าเอาของไปกินแล้วกันนะ เขาซื้อ ขนมมาให้อะ
ไม่ข้าหรอ
ใช่ใช่ เอาไปกิน
อย่าทำข้านะอย่าทำข้า
ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้า
อย่าทำข้า ใครมามากับใครใครมามากับใคร
ข้าไม่ได้มากับใครนะองค์รักเอกข้ามาคนเดียว อุ้ยใจไม่ต้องเจ้าไม่ต้องไว้ค่ะ
ขอบคุณที่เจ้าไม่รังเกียจข้า
ข้าไม่เคยโกรธเจ้าเลยพี่
ขอบคุณที่เจ้าไม่รังเกียจข้า
องค์รักเอกเขาไหว้เราอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าเก็บไว้กินนะเผื่อเจ้าหิวนะองค์เอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าไม่เคยโกรธข้า ข้าไม่เคยโกรธเจ้าเลย
ขอบคุณที่เจ้าไม่ ไม่ดีข้าไม่รังเกียจข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยอะไร ทำมากเลย เฮ้ยเหมือนเขาเห็นอะไรอ่ะเขาหนีไปแล้วอ่ะ พี่เขาหนีไปแล้ว เขาหนีไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ เขาแบบ ไหว้ขอบคุณเราเลยนะ ที่แบบเราไม่โกรธไม่รังเกียจเขาแล้วเหมือนเขาเห็นภาพหลอนเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนเราก็ไม่รู้อะ ทั้งๆที่เรามาคนเดียวนะพี่ๆแต่เหมือนเขาเห็นอะไรแล้วเขาก็วิ่งไปเลยอะ เขาวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้ ฮะ เขาวิ่งไวมาก ไม่เป็นไรพี่ๆก็ เขาก็คงจะรู้สึกผิดนะเขาจะอยากกลับเมืองลับแลเขาก็กลับไม่ได้นะคะก็คือ เขาคิดถึงพ่อกับแม่แล้วก็คิดถึง เมืองของเขานะคะก็เหมือนที่นู่นเขาไม่ต้อนรับแล้วเพราะว่าไปก่อเรื่องมาเยอะนะเห็นเขาพูดมาเมื่อกี้นี้แล้วเขาแบบพนมมือขอบคุณกราบไหว้เราเลยอะที่เราอะไม่โกรธไม่เกลียดเขาเขาบอกว่าขอบคุณมากๆแล้วเหมือนเขาแบบร้องไห้ นะคะแล้วก็เห็นแบบเหมือนภาพหลอนหรือเปล่าไม่รู้เขาก็เลยวิ่งหนีไปแล้วตอนนี้เอาของกินแล้วก็เอาของกินไปให้เขาแหละไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็ ส่วนใครที่ผ่านไปมาก็ถ้าเห็นเขาก็ เอาของกินให้เขาได้เนาะเขาก็รู้สึกผิดคงจะรู้สึกผิดจริงๆตอนเนี้ยเขาก็เริ่มไม่ดีละสติไม่ดีละดูก็รู้ว่าสติเขาไม่ดีแล้วแหละพี่ๆเดี๋ยวหนู กลับดีกว่าเนาะตอนนี้เราเจอเขาละเอาของกินให้เขาเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ